ตลอดตลอด ไปทางนั้น ผมไม่ได้ไปนะกรุณาอย่าใช้ตีนเปล่านะ
ลงน้ำได้ไหม
จังหวัดอะไรกรุงเทพอะ ไอ้อยู่กรุงเทพไปว่ายน้ำเก่งไหม ไม่เก่ง
ใหญ่ส่วนน้ำเสียชีวิต นะครับ ลงมาสู่ของกลางที่พัทยาตำรวจ ภารกิจของเราที่ได้รับมาเมื่อก่อนนี้ เราอยากจะทำให้มันเกิดภาพที่เราเห็นคือการสูญเสีย การสูญเสียคือนำร่างผู้เสียชีวิตคือ ขั้นต้นนะครับ การที่เราไปงมศพงมอะไรงมผู้สูญหายไปในน้ำเนี่ย คือเป็นการ ที่ปลายเหตุนะครับวันนี้เรามาแก้ไขที่ต้นเหตุกัน นะครับ วันนี้ขั้นตอนผมขออนุญาตให้ทุกคน ชมการสาธิตต่างๆเนี่ย ได้ต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่าปอดของเรานะครับ มันจะเหมือนกับลูกโป่ง อย่างที่เรารู้กันเพราะเรา
ทราบว่าท่านรู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้าง
ก็ดีฮะเมื่อกี้ฟังที่หัวหน้า ส่วนที่เข้ามาเริ่มปฏิบัติงานนี่ผมชอบซึ้งใจมากแล้วชอบใจเพราะว่าจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยบังเอิญมันเป็นจังหวัดที่มีลำน้ำแม่กลองไหลผ่านใช่ไหมแล้วก็มีเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมเช่นตลาดน้ำอัมพวานี่คนท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์นี่ ไม่ใช่น้อยนะคนรู้จักสมุทรสงครามเยอะขึ้นเพราะและเพราะฉะนั้นมันอยู่ใน เครือข่ายที่เสี่ยงต่ออันตรายในการท่องเที่ยวทางน้ำ บังเอิญว่าเรามาจัดโครงการนี้ขึ้น มันตรงเป้าครับ มันตรงเป้ากับ ที่จะช่วย เกิดทำให้เกิดความมั่นใจ กับคนที่มาเที่ยวในจังหวัดสมุทรสงครามเราเพราะฉะนั้นพวกเรานี่คือเป็นคนที่จิตอาสาที่มองการไกลแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีผมก็ส่งเจ้าหน้าที่ของผมมาช่วย ลูกชายผมก็มาช่วยมาฝึกไว้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีให้ที่ช่วยสังคม
โดนโดดลงในน้ำโดดตูมมันก็จะหลุดออกจากตัวอันตราย
อ่าในอนาคตข้างหน้าไม่ทราบว่าท่านจะ ท่านประธานจะมีอ่า
ส่วนเรื่องอุปกรณ์นะครับ
อะไรที่จะไปต่อยอดเพิ่มเติมจากส่วนของกู้ภัยหรือเปล่า
มาดูกัน พี่พจน์ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีขว้างเชือกนะครับ
ก็ ก็อย่างเรื่องนี้นะเป็นเรื่องเรื่องแรกที่เข้ามาในสมุทรสงครามนะฮะ
โดยปกติแล้วเนี่ย เชือก นะครับเชือกประเภทนี้
เรื่องแรกนะที่ที่
เราต้องแช่น้ำก่อน
เป็นพิธีการขึ้นมาในในสมุทรสงครามเนี่ยเป็นเรื่องแรก
วิธีการโยนเชือก เชือกพวกนี้เราเอาไปแขวนในในแหล่งน้ำ
เป็นเรื่องแรกก็ฉะนั้นเพราะว่าเราจะทำไอ้เรื่องนี้
ภาพที่ที่ผมพูดเมื่อ คู่นี้ที่บอกว่า
เรื่องแรกที่เริ่มก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยให้สมบูรณ์แบบที่สุดก่อนแล้วเราก็มาคิดว่าเราจะต้องทำอะไรต่อ
ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเชือกพวกนี้ เราเอาไปแขวนไว้ นะครับทำ
เพราะว่าการที่เป็น
เรามาดูว่าถุงแกงหนึ่งใบ
สมาชิกของ
หนังยางหนึ่งเส้น
ฝ่ายกู้ภัย
ใช้เชือกหนึ่งเส้นเนี่ย
เป็นมูลนิธิเนี่ยคำว่ามูลนิธิคือผู้ให้
เชือกนี้สิบห้าเมตรนะครับยาวสิบห้าเมตรเป็นหลักเลยว่าทดลองมาแล้วว่าสิบห้าเมตรเนี่ย
คือผู้ให้คือผู้เสียสละเพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาร่วม
หวังผลได้เลยนะครับหวังผลในการช่วยชีวิตเขาได้เลยนะครับ
นโยบายใน กิจกรรมอะไรต่างๆคือผู้ที่มีจิตอาสาทั้งนั้น
แต่ถ้ายาวกว่านี้มันก็ต้องวัดกันละครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลย
ยาวถึงขนาดไหนแต่ส่วนมากคนประเภท
มองว่าอะไรที่เราพัฒนาช่วยต่อยอดให้ช่วยสนับสนุน
ห้าเมตร แล้ววิธีขว้าง นะครับเดี๋ยวจะให้ครูพจน์
ให้ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ทำให้ดูนะครับวิธีการ
อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมถาม
ถุงยังไงเดี๋ยวทุกคน
คุณเกรียงไกรบอกว่า
ตามดูหลังจากครูพจน์ทำนะครับก็จะได้รู้ว่า
ใช้เงินทุนอะไรเนี่ยคุณเกรียงไกรบอกใช้เงินทุนส่วนตัว
วิธี มัด เชือกเนี้ย
ผมบอกเฮ้ยทำไมไม่ทำเรื่องขอเงิน
เรา ใส่ไปแล้วเนี่ย
สนับสนุนจากสสสล่ะ
แขวนในที่ ถามว่า
บางทีบางส่วนเนี่ยผมรู้จากสสส
ถ้าไม่เป็นได้ไหมได้ ไปเป็นเกลอน
สสสื่อ
เกลอนน้ำที่ในใน
สสสคือสื่อสร้างสุข
ตอนจะติดเยอะ
สื่อสร้างสุขเนี่ย
เกลอนพวกนี้
เงินภาษีอากรที่เขามาได้ได้มาเนี่ยเขาได้มาจากภาษี
เชือกนี้ไว้ เกลอนได้ไหมได้ครับไม่ได้ได้นะครับ
เหล้ากับบุหรี่
เกลอนพวกนี้ก็ได้ใส่น้ำใน
ใช่ไหม ก็ซึ่งมันเป็น
ขวดน้ำพลาสติกนี้ได้ไหมได้ครับ
ยาเสพติดหรือเครื่องดื่มที่ทำลายประชาชนก็เลยเอาเงินส่วนนี้ที่เสียภาษีเนี่ย
แต่หนาไปนิดนึง ครับแล้วก็แขวนไว้ นะครับที่ โคราชสังเกตได้ว่าที่ผมบอกว่าหายเนี่ย
มาช่วยสังคม อีกทางหนึ่ง ก็ผมจะช่วย
เอาเกลอนน้ำไปแขวนซาเล้งพากันแกล้ไปแล้วทั้งเชือกทั้งนั้น
ติดต่อประสานให้ นะ ก็
ทำจนซาเล้งท้อครับมึงเก็บกูแขวน
ก็
กูแขวนอย่างเงี้ยจนท้อแล้ว
ก็เมื่อกี้สักครู่เนี่ยยืนฟังแล้วนะฮะก็
คนอ่ะ
โครงการนี้คืออะไรนะ
เฝ้าดูเลย
อ่าตะโกน
ซาเล้งมาทุกวันนี้ถ้า
โยนยื่น
ตะโกน
ใส่
โยน
หนีออกจาก
แล้วก็ยื่น
นะครับ
นะฮะคำว่าตะโกนนี่ทุกคนเห็น คนตกน้ำก็บอกเอ้ยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยประเภทนี้นะฮะส่วนโยนก็โยนอุปกรณ์ที่เป็นช่วยกู้ชีพให้ให้เขาพอลากเข้ามาใกล้ๆตลิ่งหน่อยเขาขึ้นไม่ไหวก็ยื่น ยื่นอุปกรณ์ที่เขาจับได้ลากเข้ามาขึ้นฝั่งให้ได้ เนี่ยก็เลยเหมาะสมมากกับเรื่องคำว่าตะโกนโยนยื่นใครเป็นคนตั้งเนี่ยตะโกนโยนยื่นเนี่ย
เป็นของกระทรวงสาธารณสุข
เหรออ๋อ ตั้งแต่ตั้งแต่ไอเอ่อ อ่าประหลัดคนไหนเนี่ย
หนูไม่แน่ใจนะ
เหรอ
อ่ามันผ่านมาหลายหลายหน่วย
เออ
หลายหน่วยงานที่เข้าไปรับการอบรมเรื่องตะโกนโยนยื่นแต่
เออ
ผู้ที่ได้รับการอบรมแล้วไม่สามารถที่จะเอาไป เผยเผยต่อว่า
ได้
มันมีประโยชน์ยังไงพอดีว่าทาง
ใช่ แต่เริ่มดีแล้วไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างโครงการวันนี้
ทางทีมเราก็ไปเรียนมา
มาเนี่ยตะโกนโยนยื่นเนี่ยเข้าใจตั้งชื่อเกิน <laughs> อ่าฮะโอเคอ่าก็ยินดีแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนเลยที่อ่ามาเริ่มฝึกอบรมให้ต่อยอดกับให้คณะอ่า จิตอาสาเพื่อจะไปขยายต่อให้กับคนในชุมชนอะไรอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เป็นเรื่องดีมากสุดยอดนะ
ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถุงนี้แล้วนะครับ
แล้วเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ง่ายๆ
โอเค
นะครับ
จะช่วยชีวิตคุณได้อย่างไร
ถุงว่ามันจะมีต่างกันคือ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับสวัสดีครับผมจิรยุทธทอมุต เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครนะครับ ดูแลเรื่องกับหัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำ แล้วก็ อุปกรณ์กู้ภัยต่างๆของมูลนิธิ ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มา เรียนรู้ทักษะตะโกนโยนยื่น เพื่อหลักสูตรนี้ผมคิดว่า น่าจะมีประโยชน์ต่อ งานกู้ภัยที่ผมทำอยู่ เพื่อจะไปใช้กับ มวลชนหรือภายในจังหวัดที่ผมรับผิดชอบอยู่ เพราะว่าจังหวัดผมเป็นแม่น้ำ ซะส่วนใหญ่ จะมีประชากร บ้าน เรือนอยู่ริมน้ำซะเยอะ แล้วก็จะมีเหตุเกี่ยวกับการจมน้ำตายนี่ค่อนข้างจะ เดือนเดือนหนึ่งก็หลายๆเป็นสิบสิบศพ ถ้าได้หลักสูตรนี้ไปก็จะไปเผยแพร่ต่อชุมชน โรงเรียนต่างๆ เอาหลักสูตรนี้ไปให้ความรู้กับพวก เด็กๆผมคิดว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้เอาหลักสูตรที่เราเรียนรู้ได้ได้ไปสอบไปสอนเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะเลยเพราะว่าปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่ติดงาน ไม่มีคนดูแลลูก น้ำ คลองอาจจะมีน้ำคลองขึ้นหรืออะไรบ่อน้ำเนี่ยถ้าหลักสูตรนี้เขาได้เรียนรู้เนี่ยผมคิดว่า เขาน่าจะช่วยพัฒนาตัวเองในการที่จะ ผูกพันอยู่กับสายน้ำที่เขา เกิดและโตมาจาก พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย คิดว่า ดีมากครับหลักสูตรนี้ดีมาก แล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทางสมุทรสงครามหรือทางกรุงเทพอะไรก็แล้วแต่คือทุกคนเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันฮะผมผมใช้คำว่าทุกคนเป็นสายเลือดเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มี ต่างมูลนิธิ อยู่ในสาทุกคนคือพี่น้องกัน ไม่ได้แบ่งสีว่าผมใส่เสื้อสีนู้นสีนี้ ดีใจฮะที่ได้มาเรียนรู้แล้วได้มีความรู้ ผมสัญญาผมจะเอาหลักสูตรที่ได้เรียนรู้นี้ไปไปใช้กับ ชุมชน พื้นที่บ้านเกิดผมหรือที่อื่นที่ต้องการเรียกร้องขอความช่วยเหลือผมยินดี จะไปถ่ายทอดความรู้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมเต็มที่ ครับผมขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับ ครับผมอ่าวันนี้ก็คือภารกิจของพวกเราก็คือวันนี้เรามาฝึกซ้อม อ่าเพื่อที่จะ นำความรู้ต่างๆนะครับ ที่วันนี้ไปใช้ก็คือ วันนี้เรามาอ่าเรียนหลักสูตรตะโกนโยนยื่นนะครับอ่าเป็นการป้องกันป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียนะครับ ก็คือ ทุกวันนี้คือในสถานการณ์บ้านอ่าบ้านเมืองเราในปัจจุบันก็คือด้วยสถิติอ่าคนที่เสียชีวิตจาก อ่าเหตุจมน้ำส่วนมากจะเป็นในเยาวชนและเป็นเป็นเด็กก็คือ วันนี้เราก็มามาปฏิบัติภารกิจกันก็คือว่า มาฝึก มาฝึกในสระกันนะครับ กับน้องๆ เพื่อที่จะนำไปความรู้ไปใช้ถ่ายทอดไปสอนกับเด็กๆเยาวชนนะครับ เพื่อไม่ให้เยาวชนเกิดความสูญเสียในด้านทางน้ำต่ออีกอีกนะครับ ครับผม
ท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงอาสาสมัครกู้ภัยไหมครับที่สนใจอยากร่วมเข้าโครงการเนี่ยครับพี่เชิญพี่ครับพี่หนุ่ม
ครับผม อ่า ครับผม ก็ ฝากน้องๆอาสาสมัครพี่ๆนะครับ ทุกๆคน ถ้าสนใจโครงการที่เราฝึกกันวันนี้ตะโกนโยนยื่น ติดต่อทางพี่เกียงได้นะครับ หรือทางทางทีมของสว่างเบญจธรรม แล้วก็ศรีสมุทรได้นะครับ แล้วก็ฝากถึงสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆ ท่านผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆนะครับ ถ้า สนใจที่จะให้พวกเราเข้าไปฝึกให้กับเยาวชนน้องๆ ทางทีมเราก็ยินดีที่จะเข้าไปฝึกให้เด็กๆนะครับ ครับผม